สวัสดีค่ะ ชื่อลูกหมูนะคะ ม่านพิชยาพรสิทธิกุลค่ะ ตอนนี้ก็รับงานพิธีกร อีเวนต์นะคะ MC พริตตี้ต่างๆค่ะ ตอนนี้นะคะคือต่อให้คุณจะทำอาชีพอะไรก็ตามแต่ถ้าเกิดว่าหุ่นดี บุคลิกดี ผิวสวยหน้าใสอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็จะทำให้เรามั่นใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็คนอื่นที่ทำอาชีพอื่น แล้วก็เพื่อนๆในวงการพริตตี้อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเวลาน้อยทำงานหนัก ไม่มีเวลาไปออกกำลังกาย กินทุกอย่างที่แบบอวยตัวเองว่าเหนื่อยมาแล้วต้องกินเยอะๆ อยากจะกินมื้อใหญ่ๆ อยากจะกินบุฟเฟ่ต์เอ๊ะกินเข้าไปแล้วมันเค้กก้อนนั้นมันยังอยู่ในตัวเราอยู่เลยไอ้บุฟเฟ่เมื่อกี้ที่กินไปยังสะสมอยู่ใต้พุงฉันอยู่เลยอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เลยเริ่มมองหาว่ามีอะไรแนะนำบ้างอะไรแบบนี้จริงๆแล้วผลิตภัณฑ์เยอะมากในท้องตลาดแต่ว่าน่ากลัวตรงที่ไม่มีอย.ด้วย แล้วก็กลัวว่าเอ๊ะมันจะมีเอฟเฟกต์มีโยโย่อะไรหรือเปล่า แล้วทีนี้ก็เลยไปเจอตัวหนึ่งที่พอลองทานแล้วรู้สึกว่ามันใช่อะตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้ชื่อว่าดาวิน่าคือกินแล้วเห็นผลจริงๆ ก็เลยลองดูแล้วปรากฏว่า เราทานดาวิน่าเข้าไปก่อนทานอาหารใช่ไหมคะ มันจะช่วยดักจับไขมันแป้งและน้ำตาล แล้วก็จะช่วยเพิ่มคอลลาเจน สร้างกล้ามเนื้อ รู้สึกได้เลยว่าพอทานไปแล้วผิวเรามันเด้งขึ้นอะทานดาวิน่าเม็ดเดียวช่วยได้จริงๆค่ะ รู้แล้วต้องบอกต่อเลยนะคะคุณผู้ชม ทำไมดาวิน่าเขาถึงได้ใจสาวๆไป เพราะว่าเขามี3มิติใหม่แห่งการลดน้ำหนักค่ะ อย่างแรกเลยก็คือ Fat Free ค่ะ อย่างที่ 2 นั้นก็คือ Fit and Firm และอย่างที่ 3 Fresh and Feel Good 3 อย่างนี้ละค่ะ บอกเลยว่ามื้อไหนๆ มื้อหนักแค่ไหนดาวิน่าเอาอยู่ ชัวร์